ล่าสุดมันมีข่าวว่าเหมือนกับว่าตอนนี้ทางช่องเขาปั้นว่าให้พอสเป็นคู่จิ้นกับเราอันนี้เรารู้ข่าว
ใครกับใครจิ้นกันคะ ค่ะก็ไม่กับพรไม่มีอะไรค่ะไม่ค่อยได้ร่วมงานกันไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ค่ะ
มีโอกาสจะได้โคจรมาเจอกันบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบงานอีเวนต์ส่วนใหญ่อะค่ะถ้าเป็นงานละครก็คงยังไม่เคยร่วมงานกันเลยอะค่ะ
ทางช่องมีทาบทามให้เล่นละครแบบคู่กันบ้างไหมสำหรับกับพอส
ทางช่องมีท่าทาง กับพอยังนะคะยังค่ะ
มันเหมือนช่วงนี้มันมีข่าวว่าแบบพอสพยายามมาตีสนิทเราเพื่อที่จะเรียกกระแสให้มันเป็นมีคู่จิ้นขึ้นมา
ก็ ยังไม่ได้เจอพอเลยอะค่ะก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอเลยอะค่ะก็ไม่น่านะคะ
ส่วนตัวตอนนี้เราก็ยังไม่ได้จิ้นกับใครถ้าเกิดได้จิ้นกับพอสโอเคไหม
<laughs> โอเคไหมอ่ะมันก็คงเป็นไปได้ยากอะค่ะเพราะว่าตัวหนูเองไม่ค่อยมีโอกาสได้ร่วมงานกับพอสเท่าไหร่อะค่ะ
แล้วถ้า
ร่วมได้นะคะแต่แค่ว่ายังไม่มีโอกาสแค่นั้นเองค่ะ
สมมติได้ร่วมงานกันจริงๆอย่างเงี้ยมันมีคู่จิ้นของกับน้องมินแล้วเรากลัวไหมคะว่ามันจะไปทับลายเขาหรือยังไง
จริงๆพี่พอสจริงๆพอสกับพี่มินจิ้นกันก็โอเคแล้วนะโอ้ก็หนูว่าหนูคนเดียวหนูโอเคค่ะ
ถ้าพอสไม่ได้จิ้นแต่ถ้าเป็นพอสจีบล่ะคะ
ค่ะ ว้ายคงไม่อะค่ะยังไม่มีโอกาสได้โคจรมาเจอกันเลยค่ะ
รู้สึกไงที่แบบคนจับตามองไปแล้วว่าแบบเราอาจจะไปแทรกกลางระหว่างมินกับพอสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
หรอก็ไม่อะค่ะหนูกับพี่มินคุยกันบ่อยคุยกันทุกวันนะคะก็ คงไม่เกี่ยวพอสนี่ ไม่เกี่ยวอ่ะหนูไม่ค่อยได้เจอพอสไม่ค่อยได้คุยแล้วก็ยากค่ะยากเป็นไปได้ยากมาก
แล้ว กับอีกกระแสหนึ่งโตโน่แฟนคลับของแตงโมก็ยังมามีแบบทะเลาะกันแฟนคลับของเราที่แบบเชียร์ให้เราคู่โตโน่อย่างเงี้ยส่วนตัวเราอยาก
โตโน่ ค่ะ
หลังจากที่อัพรูป
จะบอกเลยจะฝากอะไร
ก็อันนี้หนูก็มองว่า คือต้องบอกว่าแฟนคลับเดอะสตาร์น่ารักทุกคนอะไรเงี้ยค่ะก็ทุกครั้งที่ร่วมงานกับพี่ๆเดอะสตาร์ก็รู้สึกว่าแบบจะมีเสียงกรี๊ดแบบเผื่อมาถึงเราเสมออะไรเงี้ยก็เป็นความรู้สึกดีๆที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับเดอะสตาร์ในส่วนที่แฟนคลับจะมีความคิดเห็นยังไงหนูรู้สึกว่ามันเป็นสิทธิของเขาอะไรเงี้ยค่ะในตัวเราที่เกิดเขารู้สึกว่าแบบคือเขารู้สึกโอเคกับเราแค่นั้นมันโอเคแล้วแต่แค่ว่าในส่วนของหนูกับพี่โตโน่มันไม่ใช่แบบนั้นจริงๆอะค่ะก็แค่เจอกันแล้วก็ร่วมงานถ่ายรูปแค่นั้นเองค่ะ
แต่ดูเหมือนแฟนคลับเขาก็จะเทมาทางเรามากกว่าทางโน้นนะคะ
ก็หนูรู้สึกว่ายังไงแล้วมันก็เป็นเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าร่วมงานอะไรเงี้ยก็ยินดีที่จะถ่ายรูปมาฝากแฟนๆเสมอสัญญาว่าจะถ่ายมาฝากเดอะสตาร์คนไหนก็จะพยายามถ่ายมาให้ได้ครบทุกคนแล้วกันนะคะแต่ในเรื่องของแบบความสัมพันธ์มากกว่าพี่น้องอะไรคงเป็นไปได้ยากอะค่ะ
รู้สึกไงที่แฟนคลับเขามาเชียร์ทางเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นเรื่องปกตินะคะที่ใครจะเชียร์ใครอะไรเงี้ยหนูก็ไม่ได้แบบไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะมันเป็นเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะ
กลัวมันจะเป็นแบบส ก๊กสามแฟนคลับมาแย่งกันอะไรอย่างงี้ไหมคะ
คงไม่ค่ะจริงๆแล้วแฟนคลับเดอะสตาร์น่ารักอะค่ะ
มันเหมือนเป็นเหมือนกับว่าแฟนคลับมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่ anti แตงโมกับโตโน่อะไรเงี้ยเขาก็เลยมาเชียร์เรา cheer up เรา
ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ขอบคุณแล้วกันที่เอ็นดูหนูนะคะก็แฟนๆเดอะสตาร์ก็ยังอยู่ในใจหนูเสมอเป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นแล้วก็น่ารักเสมอไม่ว่าไปที่ไหนต่างจังหวัดก็แน่นจริงๆแต่ว่าในส่วนที่เป็นความสัมพันธ์หนูว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้จริงๆอะค่ะ
แต่ก็รู้สึกดีใจที่เขาแบบเอ็นดูเราใช่ไหมคะ
ก็ต้องดีใจอยู่แล้วเวลามีใครที่แบบเอ็นดูเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีข่าวแบบนี้เห็นเคยเคลียร์กับแตงโมไปแล้วครั้งหนึ่งกลัวจะมามองหน้ากันไม่ติดอีกไหมคะ
คงไม่อะค่ะตัวหนูเองหนูรู้สึกว่าเราไม่มีอะไรอยู่แล้วอะค่ะค่ะ